ก็วันนี้แอจะมาพูดถึง topic ที่ว่าออสเตรเลียยังน่ามาอยู่ไหม เห็นสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่อัปเดตไปก็คือแบบงานหายากค่าบ้านแพงขึ้นนู่นนี่นั่นอันนี้คือพูดจากใจจริง ๆ ก็คือไม่คุ้ม สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ally Langy นะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหมก็ช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะคะทุกคนทำงานแล้วก็เรียนวนไปนะคะทุกคนก็จริงๆ เดือนนี้แอเข้าช่วง term break แล้ว term break สาม week นะคะไม่ต้องไปโรงเรียนสาม week ก็ จะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะทุกคนโอเค ก็ก็วันนี้แอจะมาพูดถึง topic ที่ว่าออสเตรเลียยังน่ามาอยู่ไหมสำหรับคนที่กำลังจะมานะคะ เพราะว่าเห็นสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่อัปเดตไปก็คือแบบงานหายากค่าบ้านแพงขึ้นนู่นนี่นั่นก็เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่หาข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลกำลังอยากจะมาที่นี่นะซึ่งโอเคก็การที่จะรู้ว่าออสเตรเลียยังน่ามาอยู่ไหมเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรามาทำอะไร คืออย่างแรกคือมาหาเงิน อย่างที่สองก็คือมาเรียนอยากได้ภาษาไอจะพูดอย่างแรกก่อน ถ้าเกิดมาหาเงินก็จะแบ่งเป็นอีก สอง ประเภท อย่างแรกคืออยากมาหาเงินแค่แบบว่า สี่ถึงห้า ปีแล้วก็กลับไทย หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าอยากจะมาอยู่ที่นี่ อยากจะได้ พี อาร์ ที่นี่เลย อยู่ยาว หรือว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือ ยังไม่รู้ยังไม่มีคำตอบให้ตัวเองว่าอยากอยู่ยาวหรือไม่อยากอยู่ยาวก็คือลองมาก่อนหนึ่งปีอะไรอย่างนี้ ก็ส่วนในข้อนี้คือไอ้อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะมาหาเงินที่ออสเตรเลียไอ้ยังรู้สึกว่าก็อย่างที่ไอ้เคยพูดไปก่อนๆว่าจุดประสงค์ในการมาแต่ละอย่างเนี่ยมันมีผลกับการใช้ชีวิตที่นี่ ซึ่งถ้าเราอยากจะมาเก็บเงินแค่ สี่ถึงห้า ปีแล้วกลับไทยอ่ะเราก็จะเลือกอะไรที่มันเป็นภาระน้อยที่สุดแบบค่าเทอมถูก หรือว่าการเรียนที่แบบไม่ต้องเรียนหลายวันใช่ไหมทุกคนแล้วก็หาเงินน้อยหาเงินได้เยอะๆทำงานได้หลายๆวัน แล้วก็เรียนแค่วันเดียวอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคนที่อยากได้ พี อาร์ เขาก็ต้องยอมจ่ายค่าเทอมแพงกว่า แล้วก็เรียนมากกว่าหนักกว่า แล้วก็ทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยมันแต่ว่ามันก็จะในระยะยาวคือมันก็จะได้ พี อาร์ แล้วเราอยู่ที่นี่โดยไม่ต้องจ่ายค่าเทอม มันก็จะเป็นแบบผลประโยชน์ในระยะยาวใช่ไหมก็แบบสำหรับคนที่แบบยังไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนี่ก็คือหนัก อันนี้ก็คือแบบก็ต้องแบบ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ค้นหาตัวเองอะไรอะไรระหว่างนั้นไปด้วยอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากจะถามว่ามันยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่ไหมกับการที่จะมาที่นี่เพื่อที่จะหาเงิน อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนเราอยู่ไทยล่ะ เรา happy กับรายได้ของเรามากแค่ไหน อย่างบางคนแบบว่าเงินเดือนหมื่นห้าเงินเดือนสองหมื่น แล้วอยากมาที่นี่ก็รู้สึกว่าการมาที่เนี่ย base พื้นฐานเงินเดือนเลยมันน่าจะไม่ต่ำกว่าแปดหมื่นถ้าเกิดแบบคนที่แบบทำงานแบบไม่ได้เยอะมากไว้คือสตาร์ทก็น่าจะประมาณเจ็ดถึงแปดหมื่นในช่วงแรก แล้วถ้าแบบว่า เอ่ออะไรอะไรลงตัวมันก็อาจจะหาเงินได้มากขึ้น แต่ประเด็นเลยแปดหมื่นหรือหนึ่งแสนที่เราหาได้ต่อเดือนเนี่ยภาระมันจะเยอะจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ตอนแรกที่แอบบอกไปใช่ไหมคะทุกคนก็มันก็แบบว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ พี อาร์ เราอาจจะต้องใช้ระยะยาว ซึ่งถ้าเกิดคนที่มาแบบระยะสั้น สี่ถึงห้า ปีเก็บเงิน แล้วก็รีบทำงานทำงานทำงาน แล้วก็กลับบ้านเนี่ย อันเนี้ยก็อาจจะแบบ ตัดจบง่าย แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะได้ พี อาร์ เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนที่แบบมันต้องใช้หนึ่งคือมันต้องใช้เวลาสองคือมันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงหนึ่งคือมันต้องใช้เวลา เพราะว่ามันต้องจ่ายภาระเยอะนู่นนี่นั่นทุกคนถ้าเกิดบางคนไม่มีเวลาหรือบางคนมีลูกหรือว่ามีภาระที่บ้านหรือว่ามีครอบครัวมีพ่อแม่ต้องดูแลต้องจ่ายที่ต้องส่งเสียแบบเรารับจบคนเดียวเงี้ยมันอาจจะเหนื่อยมากๆถ้าเกิดคนกำลังจะมานึกออกไหมก็ แต่ว่าถ้าถามว่าเงินอ่ะมันหาได้ base ประมาณแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนต่อเดือนแบบขั้นต่ำอ่ะประมาณนั้นสำหรับในความคิดเห็นส่วนตัวของแอนะ แต่ว่า มันการันตีไม่ได้เลยว่าภาระที่เราจะต้องจ่ายอ่ะมันคือเท่าไหร่ ก็เลยถึงบอกว่ามันอาจจะค่อนข้างหนักสำหรับคนที่มีภาระเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าในเคสของคนที่ เอ่อ อยู่ไทยแล้วได้ได้เป็นแสนแบบประมาณหนึ่งแสนหรือว่าห้าหมื่นขึ้นไปอย่างเงี้ยส่วนมากก็คือจะเป็นคนกลุ่มที่ทำงานไม่ได้ทำงานหนักเท่าที่แอรู้จักก็จะเป็นแบบว่านักบัญชีเป็นเซลล์หรือเป็นแบบ ไม่ได้ทำงานหนักกายถ้าสมมติคนรายได้ห้าหมื่นหรือว่าหนึ่งแสนแล้วมาที่เนี่ยแล้วต้องมาทำงานแบบลำบากลำบนแล้วได้เงินประมาณเดียวกันอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็น ตัวเลือกที่ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น เพราะว่าก็มีเพื่อนหลายคนที่เขาแบบรายได้หลักแสนตอนอยู่ไทยแล้วเขามาอยู่เนี่ยเขาก็แบบรายได้เท่ากันแต่บางเหมือนรายได้ก็ประมาณกันเท่าเท่ากันแต่ทำงานหนักกว่าอย่างเงี้ยเขาก็บางคนก็กลับไทยก็มีนะคะทุกคน คือสุดท้ายแล้วหลักๆ คือเราจะต้องดูตัวเราก่อน ว่าหนึ่งจุดประสงค์เราเราอยากมาทำอะไร ถ้าเราอยากมาหาเงินเราอยากมาหาแบบไหน แล้วเรื่องอุปสรรคการหางานยากหรือว่าอะไรแอสรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ขนาดนั้น มันสามารถผ่านไปได้ทุกคนถ้าจุดประสงค์เราชัดเจนแล้วเราก็มา แล้วเราก็ทำตามแผนที่เราวางไว้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งส่วนอันต่อไปสำหรับคนที่อยากได้ภาษาอยากมาเรียนภาษาอังกฤษ จะบอกว่าถ้ามาเรียนภาษาอังกฤษต้องดูสองอย่างคือหนึ่งคือที่บ้าน support มากแค่ไหน ถ้ามีเงิน support ตลอดไม่ต้องเครียดเรื่องเงินเลย ซึ่ง ส่วนมากแอแอรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าแบบแอเห็น มีเพื่อนแอที่ค่อนข้างจะมีเงินส่วนมากที่มาที่เนี่ยสุดท้ายเขาก็ต้องทำงานเหมือนกัน ต่อให้บ้านเขาจะ support เป็นแสนๆแค่ไหน แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่นี่มันสูงทุกคนค่าบ้านค่าเทอมค่ากินมันไม่สามารถอยู่โดยที่แบบไม่ทำงานเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมาแล้วต้องหนักที่บ้านขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเรียนภาษาอังกฤษอยู่ที่ไทยก็ได้คือภาษาอังกฤษอ่ะมันได้อยู่ที่ไทยก็สามารถเก่งได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมาที่นี่แล้วเราอาจจะต้องทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดอยากจะได้ภาษาจากที่นี่ มันเป็นไปได้ทุกคนแต่รู้สึกว่าต้องหนึ่งปีขึ้นไปสำหรับแอนะคะ คือเหมือนถ้าเรามีพื้นฐานมา มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของเราด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าการที่เราจะกลมกลืนหรือว่าจะแบบว่าซึมซับ culture ของของภาษาอังกฤษที่เขาพูดกันอะแอรู้สึกว่ามันจะต้องสองปีขึ้นไปด้วยซ้ำสำหรับตัวแอเอง ซึ่งถ้าอยากจะมาภาษาอังกฤษแอรู้สึกว่าเมลเบิร์นอาจจะไม่ได้เหมาะ เพราะว่าคนไทยเยอะมากๆเมืองแบบพวกเมืองใหญ่ๆค่ะซิดนีย์เมลเบิร์นอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะอาจจะลองไปหาแบบว่าไปเมืองที่คนไทยน้อยหรือว่าไปประเทศอื่นไหมไปประเทศที่แบบคนไทยน้อยแล้วเราก็ไปแล้วเราใช้แต่ภาษาอังกฤษเลยอันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะว่าการมาเสียค่าเทอมเป็นแสนๆมาเรียนที่ออสเพื่อที่จะได้ภาษาอังกฤษได้รู้สึกว่าไม่ไม่มีไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่คุ้มสำหรับแอนนะสำหรับแอนคือไม่คุ้มก็ ให้ไปเลือกไปอยู่ประเทศที่แบบมันไม่มีคนไทยเลยดีกว่าแล้วอันนั้นน่ะคือเราจะได้จริงๆเพราะว่าแอเคยไปอยู่ญี่ปุ่นสามเดือนเป็นสามเดือนที่แอไม่ได้ใช้แออยู่กับคนไทยนะแต่ว่าไปทำงานกับคนญี่ปุ่นเป็นสามเดือนที่แอใช้ญี่ปุ่นทุกวันต้องใช้ญี่ปุ่นในการสื่อสารแล้วก็แอไม่เคยเรียนญี่ปุ่นไปมาก่อนเลยนะทุกคนคือแอไปเรียนที่นู่นเขาสอนที่นู่นแล้วเราก็ใช้ใช้ญี่ปุ่นจริงๆที่นู่นเพราะว่าไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษหรือว่าคนไทยเลยที่นั่นมีแค่เพื่อนเราที่ไปด้วยกันสี่คนที่ไปอยู่เป็นสามเดือนที่ทำให้แอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ แบบพอสื่อสารได้เลยอะไรเงี้ยคือ สภาพแวดล้อมมันสำคัญมากๆซึ่งถ้ามาที่เนี่ยคนไทยเยอะแล้ว รู้สึกว่าถ้า จ่ายเงินเป็นแสนแสนเพื่อมาเรียน อังกฤษที่นี่แล้วหวังว่าอยากจะได้เป็นอังกฤษแบบ fluent กับแบบ พูดเหมือนแบบ native หรือเป็น fluent กลับไปอะไอ้คิดว่ายากให้ไปประเทศอื่นหรือไปเมืองอื่นที่คนไทยน้อยๆน่าจะดีกว่านะคะทุกคนอันนี้คือพูดจากใจจริงๆก็คือไม่คุ้มไปเมืองอื่นดีกว่าก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับ topic ออสเตรเลียยังน่ามาอยู่ไหมสรุปก็คือถ้าแค่อยากมาเรียนภาษาแนะนำให้ไปเรียนเมืองที่มันไม่มีคนไทยแล้วก็อาจจะไปประเทศอื่นเลยก็ได้สำหรับคนที่อยากมาหาเงินหรือว่าอยากมาหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตหรือว่าอยากจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าอยากจะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันนี้คือมาได้ยังมายังเหมาะที่จะมาอยู่รู้สึกว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีโอกาสให้เติบโตได้หลายๆทางแล้วก็โลกที่นี่มันกว้างกว่าที่ไทยอยู่แล้วแน่นอนถ้าเราได้ออกมาจาก เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราถ้าเราได้ออกมาจาก safe zone ยังไงโลกเรามันก็จะกว้างขึ้นยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องของเรื่องนั้นนะคะทุกคนแล้วก็เรื่องการเงินถ้าใครอยากจะมาหาเงินหรือว่าอยากจะมาสร้างชีวิตใหม่ที่นี่อะไรที่เกี่ยวกับว่าธุรกิจหรือว่าอะไรที่เนี่ยแอรู้สึกว่าที่นี่ยังเหมาะกับการมาอยู่นะคะแต่ว่า ก็ อย่างที่บอกให้เคลียร์จุดประสงค์ตัวเองให้ชัดว่ามาทำไมไม่งั้นมันจะเสียเวลาก็ประมาณนี้หรือถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากจะแค่แบบว่าไม่ได้อยากอยู่ไทยอยากมาใช้ชีวิตต่างประเทศก็แอนแนะนำว่าให้ลองหาข้อมูลหลายๆประเทศเหมือนแบบว่าออสเตรเลียแคนาดาเยอรมันอย่างเงี้ยได้ยินมาเยอรมันเหมือนเรียนสองปีแล้วก็จะแบบจะต่อ พี อาร์ ได้เลยถ้าเกิดเราเรียนอาชีพขาดแคลนอะไรคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำเก็บชั่วโมงเหมือนที่ออสเตรเลียมันจะได้ง่ายกว่าไวกว่าแต่ว่าเหมือนจะ มันก็อาจจะต้องเป็นอังกฤษแล้วก็เยอรมันด้วยทั้งสองภาษาอะไรเงี้ยก็ลองศึกษากันดูนะคะทุกคนแคนาดาจริงๆก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจอะไรเงี้ยถามว่าออสเตรเลียข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันคือใกล้ไทยก็ อาหารไทยอาหารเอเชียอะไรมันเยอะแล้วก็ เดินทางง่ายคน <laughs> จริงๆคนไทยเยอะมันก็เป็นข้อดีแต่มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่า มันก็รู้สึกว่าเรายังมีคนไทยมันก็ยังอุ่นใจเงี้ยแต่ตอนที่เราไปญี่ปุ่นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราโหยหาคนไทยอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเหมือน เรามาอยู่ต่างประเทศอะเนาะแต่ว่าก็ก็ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนก็ถามว่าออสเตรเลียยังน่ามาอยู่ไหมถ้าเป็นเรื่องของภาษารู้สึกว่าให้เลือกไปที่เมืองที่ ไม่มีคนไทยแล้วส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องของเงินก็คิดว่ายังมาอยู่ไม่ต้องกังวลเรื่องหางานยากหรืออะไรทุกอย่างมันเป็นมันหมุนเวียนทุกคนเศรษฐกิจมันมีขึ้นมันมีลงเดี๋ยวหางานยากเดี๋ยวหางานง่ายเดี๋ยวค่าห้องขึ้นเดี๋ยวค่าห้องลงเดี๋ยว ค่าเดี๋ยวห้องหาง่ายเดี๋ยวห้องหายากเนี้ยมันมันมันหมุนไปคือถ้าคุณทุกคนมาหลักๆคือให้เคลียร์จุดประสงค์ของตัวเองแค่นั้นพอแล้วเราก็ต่อไปเราก็มาถึงเราก็ต้องทำตามทำตามแผนของเราแล้วก็หาข้อมูลให้เพียงพอก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยู่นะคะว่าออสเตรเลียยังจะน่ามาอยู่ไหมวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะอยากรู้อะไรก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย